สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนชัดเจนแล้วกลุ่มบัตรคนจนทุกคน เดือนกุมภาพันธ์รับเพิ่ม 4,000 เดือนมีนาคมรับเพิ่ม 4,000 ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมมีข่าวความคืบหน้าสำหรับกลุ่มบัตรคนจนนะครับ ซึ่งทีแรกมีข่าวว่าจะได้รับทุกคนโดยไม่ต้องลงทะเบียน ตอนนี้คือชัดเจนแล้วนะครับว่า ในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมจะได้รับเพิ่มขึ้นเดือนละ 4,000 บาท นี่นะครับเป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ เปิดสิทธิ์บัตรคนจนรัฐบาลจ่ายเพิ่ม on top อีก 7,000 บาท ข่าวของวันที่ 14 มกราคม 2564 นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นอีกหนึ่งโครงการของรัฐบาลที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีและมีการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มสิทธิประโยชน์อยู่อย่างต่อเนื่องวันที่ 1 ตุลาคม 2560 เป็นครั้งแรกที่รัฐบาลได้เปิดให้ใช้บัตรสวัสดิการหลังผ่านการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2560 ล่าสุดเราชนะเป็นโครงการใหม่ของรัฐบาลที่เปิดให้ลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่จำนวน 7,000 บาทรวมระยะเวลา 2 เดือนก็คือกุมภาพันธ์และมีนาคม โดยเปิดสิทธิพิเศษให้สำหรับบุคคล 2 กลุ่ม ที่จะได้รับสิทธิ์โดยไม่ต้องทำการลงทะเบียนแต่อย่างใด กุมภาพันธ์มีนาคม 2564 ได้เพิ่ม 3,500 บาท หนึ่งในกลุ่มบุคคลที่จะได้รับสิทธิ์ดังกล่าว คือ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนทั้งหมด 14 ล้านคน โดยรัฐจะโอนเงินเข้าบัตรโดยอัตโนมัติจำนวน 3,500 บาทต่อคนต่อเดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนาคม 2564 ส่วนการโอนเงินในงวดแรกของผู้ที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติได้รับสิทธิเยียวยานี้ จะเริ่มโอนในช่วงสิ้นเดือนมกราคมหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างช้า ทั้งนี้รายละเอียดของมาตรการข้างต้นกระทรวงการคลังจะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้ามกราคมถึงมีนาคม 2564 ได้เพิ่ม 500 บาท อีกหนึ่งสิทธิ์ที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ควบคู่กับเงิน 7,000 บาทก็คือมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรอัตโนมัติในระยะที่ 2 จำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 2564 โดยจะโอนเงินในทุกวันที่ 1 ของเดือน ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวผ่านการเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 ตุลาคมถึงธันวาคม 2563 ได้เพิ่ม 500 บาท ก่อนหน้านี้ในช่วงตุลาคมถึงธันวาคม 2563 กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเคยได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเงิน 500 บาทในระยะที่ 1 มาแล้ว หลังจากครม.มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2563 สำหรับการเพิ่มเงินจำนวน 500 บาททั้ง 2 ระยะ ได้กำหนดไว้ดังนี้ ก็คือผู้ถือบัตรโดยมีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี ซึ่งปกติจะได้รับเงินจากรัฐ 300 บาท จะได้เพิ่ม 500 บาทรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 800 บาท ส่วนผู้ถือบัตรที่มีรายได้อยู่ที่ 30,000 บาทถึง 100,000 บาท ซึ่งปกติจะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐเดือนละ 200 บาท ก็จะได้เพิ่มอีก 500 บาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 700 บาท พฤษภาคม ถึงกรกฎาคม 2563 ได้เพิ่ม 1,000 บาท เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2563 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2563 ซึ่งมาตรการนี้ผู้ถือบัตรคนจนน้อยใจนะครับ รอบนั้นเลยไม่ค่อยได้เฮเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับมาตรการใหม่ครั้งล่าสุดนี้นะครับ เราชนะ เรียกได้ว่ากลุ่มบัตรคนจนนี้ชนะจริงๆนะครับ ชนะก่อนใครเพื่อน ได้เงินเต็มๆโดยไม่ต้องลงทะเบียน เป็นแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ได้สิทธิพิเศษนี้ มาตรการดังกล่าวเป็นการเพิ่มเงินช่วยเหลือ พร้อมกับมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ที่จะได้รับเงินคนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนเช่นกัน อีกทั้งยังมีเงื่อนไขว่าผู้ที่จะได้รับเงิน 3,000 บาทข้างต้น จะต้องไม่เคยได้สิทธิ์หรือเข้าร่วมในโครงการเยียวยาอื่นๆจากรัฐบาล สิทธิ์อื่นๆที่ได้รับนอกจากการเพิ่มการใช้จ่ายแล้ว ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังจะได้สิทธิ์อื่นๆอีกอาทิ ค่ารถโดยสารสาธารณะ สิทธิ์การลดค่าไฟฟ้าหากใช้กำลังไฟตามที่กำหนดไว้ในเงื่อนไข สิทธิ์การลดค่าน้ำประปา รวมถึงการได้สิทธิ์คืนภาษีแวต 5% อีกด้วย ลงทะเบียนรอบใหม่ต้นปี 2564 นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะเปิดให้ลงทะเบียนในต้นปี 2564 ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเงื่อนไขในการเปิดครั้งใหม่นี้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับกลุ่มบัตรคนจนทุกคนถึงแม้จะได้ยินข่าวดีนะครับว่ากำลังจะได้รับเงินเพิ่มในเดือนกุมภาพันธ์ 4,000 บาท แล้วก็ในเดือนมีนาคม 4,000 บาท แต่ตอนนี้ยังมีข่าวไม่ค่อยดียังต้องลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่าทางกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินให้กับพวกท่านเข้าในบัตรคนจน ซึ่งเงินที่จะโอนณหลักการตอนนี้ยัง 50-50 นะครับว่าจะโอนให้ท่านใช้เป็นวงเงินเพื่อเอาไปรูดซื้อสินค้า ในร้านค้าธงฟ้าเหมือนกับวงเงินที่ท่านได้รับ200กับ300บาทแล้วก็500บาท top up ที่ได้เมื่อ 4-5 เดือนที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งถ้าต้องนำไปรูดซื้อสินค้าก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้รับความสะดวกเหมือนกับจะได้รับเป็นวงเงินสดกดออกมาใช้ได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องดูนะครับวันที่19จะรู้ผลว่าตกลงเขาจะเปลี่ยนใจหรือไม่นะครับให้วงเงินมาตรการเราชนะนี้กดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับความคืบหน้าผมจะรีบนำมารายงานให้ท่านผู้ชมทราบโดยทันทีนะครับก็ติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ